วันนี้ครูน้ำจะพาทุกคนนะคะมาลองเปลี่ยนโน้ตธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็น Mind Map สรุปเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย แล้ววางแผนสิ่งต่างๆ ได้รวดเร็วขึ้นด้วย Canva และ Canva Whiteboard พร้อมกับผู้ช่วยพิเศษในวันนี้ของครูน้ำนะคะ Elgato Stream Deck Neo ทำให้เร็วและปลดล็อกไอเดียง่ายๆกันค่ะ โทนี่ บูซานนะคะนักจิตวิทยาชาวอังกฤษ ผู้คิดค้นเทคนิค Mind Map หรือว่าวิธีการทำ Mind Mapping เนี่ยเขาได้กล่าวไว้ว่า Mind Map คือเทคนิคการจดบันทึกเชิงภาพที่ทรงพลังนะคะ ซึ่งเป็นกุญแจสากลในการปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในสมองของเรา จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจข้อมูลที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้น โดยการคิดเป็นภาพจำได้นาน และมองเห็นภาพรวมชัดนะคะ เขาเชื่อว่าเครื่องมือนี้นะคะคือภาษาของสมอง ซึ่งประโยชน์แล้วก็เทคนิคในการสร้าง Mind Map ในคลิปนี้นะคะ ครูน้ำจะอธิบายเป็นรูปแบบของ Mind Map นะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพการใช้งานจริงนะคะ พร้อมกับเทคนิคการออกแบบด้วย Canva แล้วก็การใช้ Elgato ไปด้วยกันเลยค่ะ สำหรับการสร้าง Mind Map ด้วย Canva นะคะ ครูน้ำจะแนะนำ2วิธีหลักๆ ด้วยกัน วิธีแรกนะคะ อันนี้ง่ายมากๆ ก็คือการใช้เทมเพลตแบบหน้าเดียวใน Canva เลย ซึ่งวิธีเนี้ยนะคะอาจจะเหมาะกับการเรียนรู้หรือว่าข้อมูลที่แบบไม่ได้เยอะหรือว่าซับซ้อนมากนะคะ แล้ว Canva เองเนี่ยก็มีเทมเพลตให้เราเนี่ยเลือกใช้งานแบบเยอะแยะมากมายเลย วิธีการที่ 2 ก็คือการใช้ Canva Whiteboard แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณอยากแตกกิ่งก้านไอเดียได้อย่างอิสระและ brainstorm ร่วมกับคนอื่นได้เนี่ย ครูน้ำจะขอแนะนำวิธีการที่ 2 นั่นแหละ นั่นก็คือการใช้ Canva Whiteboard ที่เป็นเหมือนกระดานนะที่เราสามารถจะเชื่อมโยงความคิดแล้วก็เพิ่มเติมข้อมูลได้อย่างไม่จำกัด นอกจากนี้นะคะยังสามารถที่จะแชร์ให้เพื่อนร่วมงานหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยมาร่วมระดมความคิดหรือ brainstorm นะคะได้ในแบบ real time มาชมวิธีแรกกันก่อนเลยนะคะ เปิดโปรแกรม Canva เพื่อเข้ามาที่หน้า Home ค่ะ แต่ว่าครูน้ำเองเนี่ยนะคะมี Elgato Stream Deck Neo นะในการเปิดซอฟต์แวร์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว แค่ตั้งค่าไว้ที่ปุ่มคีย์ลัดที่เราใช้งานบ่อยๆนะคะ อันนี้ครูน้ำตั้งเปิดโปรแกรมด้วยการคลิกปุ่มเดียว โปรแกรมก็จะเปิดขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลย หรือแม้แต่การตั้งค่าการปิดโปรแกรมต่างๆ สามารถที่จะตั้งค่าการสั่งการได้ในแบบ flexible นะคะ หรือว่ามีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากๆเลย ใครที่อยากชมการตั้งค่า Elgato Stream Deck Neo ที่ใช้งานในคลิปนี้นะคะ สามารถชมได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ในส่วนของวิธีแรกนะคะ ที่เราจะสร้าง Mind Map ขึ้นมาได้อย่างง่ายดายแน่นอนนะคะ ให้เราเลือกไปที่ Template นะในหน้า Home หลังจากนั้นแค่ใส่ keyword ค้นหาเลยนะคะคำว่า Mind Map หลังจากที่เราใส่ไปแล้วนะคะ มันก็จะมีไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับ Mind Map นะคะ ขึ้นมาเยอะมากมายเลย ให้เราเลือกรูปแบบที่ใกล้เคียงนะคะ กับสิ่งที่เราจะวางแผนหรือว่าทำสรุป หรือว่าตั้งต้นเป็นรูปแบบที่เราชอบก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะใช้ Mind Map ต่างๆ เราเนี่ยนะคะ มาสรุปข้อมูลนะคะ หรือว่าวางแผนในรูปแบบที่เป็นเฉพาะของเรา เราก็เลือกรูปแบบเลยค่ะเดี๋ยวครูน้ำชอบอันนี้นะคะ รูปแบบลายเส้นแบบ doodle นะคะ เป็นลายเส้นแบบ freehand นะ ก็เลยจะตั้งต้น mind map ที่ template อันนี้เลย ให้เรากดไปที่ปรับแต่ง template นี้ โปรแกรมก็จะเปิดเข้ามาที่หน้าการทำงานเลย เราก็ สามารถที่จะใช้ Mindmap ตั้งต้นจากตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราจะลองสร้าง Mindmap ไปด้วยกันนะ คุณน้ำอยากจะยกตัวอย่างเป็นหัวข้อที่เรากำลังพูดถึงในคลิปนี้นี่แหละ ประโยชน์แล้วก็เทคนิคการสร้าง Mindmap ซึ่งรูปแบบของ Mindmap นะคะ มันอาจจะต่างจาก Mindmap ในรูปแบบดั้งเดิม หรือว่ารูปแบบของคุณโทนี่บูซานสักเล็กน้อยนะ คุณน้ำมองว่าการสร้าง Mindmap เนี่ยมันเป็นเหมือนการสร้างในสิ่งที่เราจะใช้ในการเรียนรู้หรือการจดจำเฉพาะตัวของเราเองนะคะ เราก็สามารถที่จะสร้างสไตล์ใหม่ๆขึ้นมาได้ คุณน้ำจะย่อลงสักเล็กน้อยค่ะ จะลบองค์ประกอบที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนแล้วจะได้มีพื้นที่ในการใส่ข้อมูลมากขึ้น ในส่วนของสไตล์เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราชอบองค์ประกอบสไตล์นี้เราสามารถที่จะเข้าไปที่ข้อมูลหรือว่า info แล้วก็สามารถที่จะติดดาวนะคะ ให้กับองค์ประกอบที่เราชอบได้เผื่อไว้ใช้งาน หรือแม้แต่การดู element หรือองค์ประกอบนะคะ จากนักดีไซน์คนเดียวกันเนี่ยนะคะ บางทีเราชอบสไตล์แบบนี้เราอยากนำมาตกแต่งใน mind map ของเราเนี่ยนะคะ เราก็ไปดูสไตล์ของ creator คนเดิมได้ หรือนะคะเข้าไปที่ info เหมือนเดิม แล้วเราสามารถที่จะคลิกดูสิ่งที่คล้ายกันได้ ก็จะมีองค์ประกอบที่เป็นในลักษณะของลายเส้น หรือว่ารูปแบบที่คล้ายกับที่เราชื่นชอบเนี่ยขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะเซฟเก็บไว้ได้นะ อันนี้คุณน้ำก็ลบองค์ประกอบต่างๆ ที่ไม่จำเป็นออกไปนะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ไล่ดูในเรื่องของเทคนิคการออกแบบ Mind Map ที่คุณน้ำได้มาจากคลิปแล้วก็หนังสือของคุณโทนี่บูซานเช่นเดียวกัน อันนี้คุณน้ำเริ่มต้นที่หัวข้อหลักนะคะ ประโยชน์แล้วก็เทคนิค เทมเพลตส่วนใหญ่บางทีมันเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ฟอนต์เลยอาจจะไม่ได้เหมือนกันเนาะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนฟอนต์ภาษาไทยนะคะ ก็แค่คลิกเลือกเลยนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ตัวเลือกของฟอนต์ เราจะเห็นว่ามันมีแถบสไตล์ของฟอนต์นะคะ ให้เราเลือกใช้งานด้วย ในที่นี้คุณน้ำอยากได้ในแบบ freehand ก็เลยอาจจะขอเลือกเป็นสไตล์ของการ์ตูน ก็จะเป็นกลุ่มฟอนต์ที่รวมสไตล์ของ freehand ไว้เยอะแยะมากมาย เราก็สามารถเลือกใช้งานจากตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวคุณน้ำจะไล่ไปส่วนของหัวข้อสำคัญที่คุณน้ำได้เรียนรู้มานะคะ ในส่วนของเทคนิค ก็กด copy font ขึ้นมานะคะ โดยปกติคุณน้ำจะชอบใช้คีย์ลัดนะ อย่าง Ctrl C Ctrl V ในการกด copy ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ หรือถ้าเกิดใครนะคะไม่อยากคลิกเมาส์บ่อยๆนะ ถ้าคุณมี Elgato Stream Deck Neo เนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะใช้มือซ้ายของเราเนี่ยนะคะ คลิกที่ปุ่ม copy นะ ซึ่งคุณน้ำมีการตั้งค่าไว้นะคะ ในการกด copy แล้วก็ paste ได้ในปุ่มเดียวเลย จะเพิ่มความลื่นไหลกับการทำงานให้เราได้อีกด้วย เริ่มตั้งแต่ข้อแรกเลยนะคะ ที่ได้เรียนรู้มานั่นก็คือ เราควรจะเริ่มต้นจากศูนย์กลางนะ เพราะว่าอย่างที่เราเคยเห็นโครงสร้างของ Mindmap นะมันจะเป็นโครงสร้างที่เกิดจากตรงกลางก่อน แล้วก็กระจายแตกกิ่งก้านสาขาออกไปนะคะ ในที่นี้จะมี 2 กิ่งหลักๆ ก็คือประโยชน์แล้วก็เทคนิค ปกติของการแตกกิ่งของหัวข้อหลักนะคะ จะไม่ให้มากเกินไปนะ หรืออยู่ที่ประมาณไม่เกิน 8 หัวข้อ ลำดับของเทคนิคในแต่ละข้อมันก็จะเป็นกิ่งย่อยนะคะ ที่เราจะแตกออกไป ข้อที่ 3 การใช้ภาพและสีเพื่อแบ่งกลุ่มในการสื่อสาร แล้วก็ทำให้สมองของเราเนี่ยจดจำได้ง่ายมากที่สุด ข้อที่ 4 นะคะก็คือความเรียบง่าย ลื่นไหล ว่าใช้เส้นโค้ง แล้วก็ไม่ควรที่จะจัดให้แน่นจนเกินไป ข้อที่ 5 ถ้าเป็น mind map ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าการเชื่อมโยงเพื่อจัดกลุ่มประเภทของเนื้อหาที่สัมพันธ์กัน เริ่มกันจากตรงศูนย์กลางก่อนนะคะ คุณน้ำจะใส่ สีสันนะเข้าไปเลือกที่ข้อความเข้าไปที่ Effect นะคะแล้วก็เลือกแบบ Background ให้กับตัวหนังสือ Mind Mapping นะคะนี่เราเห็นได้ว่าข้อความเนี่ยมันทับกันอยู่ การจัดลำดับของข้อความหรือองค์ประกอบใน Canva เนี่ยเราสามารถที่จะคลิกขวานะคะเพื่อโชว์เลเยอร์ขึ้นมาได้ หรือจะใช้ send to back bring to front นะคะในการที่จะส่งไปข้างหน้า ส่งไปข้างหลัง แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ใช้ Elgato Stream Deck Neo เหมือนคุณน้ำเนี่ยนะคะแน่นอนเราสามารถที่จะตั้งค่าไว้ได้นะ คุณน้ำจะตั้งค่าเป็นลูกศรชี้ขึ้นแล้วก็ลงเลยค่ะ ก็คือเมื่อไหร่ที่เราคลิกองค์ประกอบเราแค่คลิกที่ลูกศรเลยค่ะ อยากให้เขาขึ้นไปกี่ step ลงไปกี่ step ในส่วนของเมนูนี้นะคุณน้ำคิดว่ามันทำให้การทำงานของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปที่เลเยอร์หรือว่าไม่ต้องคลิกขวาเข้าไปที่ปุ่มเลย หลังจากนั้นนะคะคุณน้ำก็จะเริ่มเติมสีสันให้กับหัวข้อหรือว่า กิ่งหลักกิ่งย่อยค่ะอะไรที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันก็ให้ใช้เป็นโทนสีเดียวกันนะเพื่อสมองของเราเนี่ยจะได้แยกแยะได้อย่างง่ายดายนะคะ ในส่วนของกิ่งย่อยถ้าเกิดมันมีเนื้อหาอื่นๆที่สัมพันธ์กันอีก เราก็คัดเฉพาะ keyword ที่จำเป็นนะคะ มาแตกย่อยในแต่ละหัวข้อได้อีกน้ำจะเติมสีสันโดยใช้เอฟเฟกแล้วก็เลือกที่ background นะคะ ถ้าเราอยากลดโทนสีเราอาจจะใช้โปร่งใสเข้าช่วยก็ได้นะคะ ก็จะได้โทนสีที่อ่อน แต่ว่ายังดูเป็นโทนสีกลุ่มเดียวกันอยู่ ในเทคนิคข้อที่ 5 นะคะ เขาบอกให้เชื่อมโยงเนื้อหาข้อมูลน้ำก็จะใช้เส้นนั่นแหละในการเชื่อมโยงเข้าไปในองค์ประกอบ แล้วก็เลือกเข้าไปที่ในส่วนของรูปทรงได้นะคะ ก็จะมีลายเส้นเนี่ยนะคะขึ้นมาให้เราใช้งาน และเรายังสามารถที่จะปรับแต่งได้อีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของเส้นหรือว่าความหนาหรือแม้แต่รูปแบบของหัวลูกศรนะคะ ตอนนี้นะคะมือของครูน้ำเนี่ยยัง standby อยู่ที่ Elgato Stream Deck Neo นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูน้ำจะใช้คีย์ลัดที่จะสร้างเส้นขึ้นมานะคะ โดยการกดไปที่ปุ่มเลยนะคะครูน้ำจะเรียกว่าปุ่ม L นะในการที่จะสร้างลายหรือว่าสร้างเส้นขึ้นมานั่นเองนะคะแค่กดปุ่มเดียวนะคะ ก็จะมีเส้นต่างๆขึ้นมาจะช่วยให้เราทำงานได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น ในที่นี้ครูน้ำจะเชื่อมโยงระหว่างเนื้อหา โดยการเลือกที่หัวเส้นด้านหนึ่งนะคะ connect ไปที่กิ่งหลัก แล้วก็หัวเส้นอีกด้านหนึ่งจะ connect ไปที่กิ่งย่อยนะคะ หรือหัวข้อย่อยต่างๆ เราจะเห็นจุดวงกลมสีขาวนะคะ ที่มันจะขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะ connect ได้ทุกจุดเลยเมื่อไหร่ที่เรามีการ move หรือว่าขยับเนื้อหาหัวข้อเส้นเนี่ยกับกรอบเนี่ยมันจะไปด้วยกันเลยทั้งหมด และสามารถที่จะปรับแต่งเส้นได้นะคะ ในที่นี้ครูน้ำชอบที่เป็นเส้นประมากกว่านะ เพราะว่ามันจะดูแบบไม่กวนสายตามากนะคะหลังจากนั้นนะคะอย่างที่บอกไปนะ เส้นโค้งช่วยให้เกิดความลื่นไหลในการดูหรือว่าในการเรียนรู้มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นครูน้ำจะเลือกที่เส้นหักมุมหรือว่าเส้นโค้งก็ได้นะทุกคนก็สามารถเลือกใช้งานได้ให้เหมาะสมกับเนื้อหาของเราเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ connect ไปยังหัวข้อหรือว่ากิ่งย่อยอื่นๆ เหมือนเป็นการแตกแขนงของแบบต้นไม้เลยนะคะ หลังจากนั้นเรายังสามารถที่จะมาเติมเนื้อหากิ่งย่ ย่อยๆนะคะ ของแต่ละเนื้อหาที่สัมพันธ์กันได้อีก อีกส่วนที่สำคัญนั่นก็คือในเส้นแต่ละเส้นที่เราใส่ไปเนี่ยนะคะ เมื่อเรา double click นะ เรายังสามารถที่จะเติมข้อความเล็กๆนะคะ ที่สัมพันธ์กับเนื้อหาของเราไปได้เพิ่มเติมอีก ในที่นี้คุณน้ำจะเลือกองค์ประกอบใน Canva นะคะ เพื่อเติมในส่วนของรูปภาพต่างๆ เข้าไปให้สัมพันธ์กับเนื้อหาของเรา ถ้าใครรู้สึกว่าเราไม่ถนัดกับการสรุปหัวข้อมากนะคะ แน่นอนว่า Canva เนี่ยก็มี AI ที่ช่วยเราได้นะ เดี๋ยวเปิดหน้าใหม่ขึ้นมา เราจะให้ AI ของ Magic Write ใน Canva เนี่ยนะคะ ช่วยเราในการสรุปเนื้อหาก็ได้นะคะ หรือแม้แต่การสร้างเนื้อหาบางอย่าง การใช้ Magic Write นะคะ ในแบบทั่วไปให้เราคลิกไปที่ปุ่มทางด้านซ้ายมือเลย ที่เป็นปุ่มวิงวิงแล้วก็เลือก Magic Write ก็จะมีกล่องข้อความนะคะ ตัวนี้ขึ้นมาให้เราใส่ความต้องการลงไป หรือนะคะมือซ้ายของคุณน้ำยัง stand by อยู่ที่ Elgato Stream Deck Neo นะคะ คุณน้ำตั้งปุ่ม Magic Write ไว้นะคะ เพราะว่ามันใช้งานบ่อยมาก ๆ เลยนะ ในการที่จะสรุปแก้ไขคำผิดต่าง ๆ เนี่ยคุณน้ำก็แค่คลิกเข้าไปที่ปุ่มที่คุณน้ำเลือกไอคอนไว้เองด้วยนะคะ เป็นรูปดินสอ แค่คลิกแค่ปุ่มเดียวนะคะ เมนูของ Magic Write เนี่ยนะคะก็จะปรากฏขึ้นมาที่หน้าจอ อันนี้จะค่อนข้างง่ายมาก ๆ เลยนะคะ หรือว่าใครจะคลิกที่ slash ก็ได้นะหลังจากนั้นเนี่ยคุณน้ำจะกดวางข้อความที่คุณน้ำสรุปเนื้อหาไว้เบื้องต้นนะ ก็ใส่หัวข้อว่าให้ช่วยสรุปข้อมูลต่างๆ เป็นหัวข้อสั้นๆ ให้หน่อย หลังจากนั้นก็กดแทรกข้อความเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการสรุปประมาณนึงนะ แต่ว่าถ้าเกิดมันยังไม่สั้นพอเนี่ย เราก็สามารถที่จะให้ AI ช่วยต่อได้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะ Copy หัวข้อต่างๆ เหล่านี้นะคะ เพื่อเอาไปใส่ใน Mind Map ของเรา นั่นคือประโยชน์ในการใช้งาน Mind Map หัวข้อแรกเลยจำได้เร็วขึ้น หรือว่าใช้ keyword สั้นๆ ก็พอค่ะจำเร็วขึ้น อันที่ 2 เห็นภาพรวมชัดเจน คุณน้ำจะใช้คำสั้นๆ เลย นั่นก็คือเห็นภาพชัด จัดระเบียบความคิดได้ดี 4 คือประหยัดเวลานะคะ แล้วก็ 5 แน่นอนกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ และในหัวข้อของกิ่งย่อยเนี่ยถ้ามันมีข้อมูลอะไรที่มันสำคัญ เราก็แค่ใส่เป็น keyword สั้นๆ ก็พอค่ะ อย่างเช่นอันนี้เพิ่มการจดจำ 20-30%ในการสื่อสาร การประหยัดเวลาก็คือช่วยให้เราเนี่ยจดในสิ่งที่สำคัญจริงๆ ประหยัดเวลาในการมาเรียนทบทวนย้อนหลังด้วย กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ก็คือทำให้เราเปลี่ยนโน้ตธรรมดาธรรมดาเนี่ยไปเป็นภาพและข้อความสั้นนะอย่างที่เรากำลังสร้างสรรค์อยู่เลย หลังจากนั้นแน่นอนค่ะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ด้วยเส้นนะคะคุณน้ำก็จะเชื่อมโยงเส้นต่างๆ ก็อย่าลืมเปลี่ยนสีด้วยนะคะ ให้มันสัมพันธ์กันในแต่ละกลุ่มก้อน หลังจากนั้นเราสามารถที่จะเข้าไปที่ Element หรือองค์ประกอบใน Canva นะคะ ที่มีให้เลือกใช้งานเยอะมากมายเลย เราก็สามารถที่จะเลือกเป็นสไตล์ที่เราต้องการนำมาแปะยังกิ่งก้านหัวข้อต่างๆ เพื่อช่วยเพิ่มการจดจำแต่ว่าคุณน้ำก็จะใส่ประมาณนึงนะอาจจะไม่ได้ใส่ครบทุกหัวข้อนะคะ เพื่อการประหยัดเวลานะ แล้วเราก็จะได้เห็นภาพรวมอย่างชัดเจนเลยนะคะ อย่างเช่นที่เราเรียนรู้เรื่องเทคนิคการสร้าง Mind Map ก็ให้เริ่มจากจุดศูนย์กลาง แตกกิ่งหัวข้อหลักใช้ภาพและสีในการสื่อสารอย่างเรียบง่ายลื่นไหล ไม่แน่นเกินไป ใช้เส้นโค้งที่สำคัญก็คือเชื่อมโยงสัมพันธ์ นี่ก็เป็นวิธีแรกนะคะในการสร้าง Mindmap ในแบบง่ายๆนะกับข้อมูลที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะคะคุณน้ำเนี่ยมักจะใช้ Mindmap ในการวางแผนนะคะ โดยเฉพาะการวางโครงสร้างของการทำคลิปวิดีโอหรือว่าทำคอนเทนต์เนี่ยแหละนะคะ กับการเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะใช้ในรูปแบบเดียวกันเนี่ยในการที่จะเรียนรู้ได้อีกด้วยนะอย่างเช่นเราเรียนรู้เนี่ยนะคะชมคลิปวิดีโอหรือว่าเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยแล้วเราเนี่ยอยากจะจดจำข้อมูลต่างๆ ได้เร็วขึ้นเนี่ยนะคะแน่นอนว่าเราควรจะรีบมาทำสรุปนะคะภายใน 24 ชั่วโมงเลยอันนี้จะช่วยให้เราเนี่ยจดจำข้อมูลต่างๆ ได้ค่อนข้างดี เดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการที่ 2 พร้อมเรียนรู้วิธีการใช้ Canva Whiteboard กันค่ะ อันนี้ก็จะเหมาะกับการสรุปข้อมูลการวางแผนบางสิ่งบางอย่าง ที่เราอยากจะแตกกิ่งก้านไอเดียออกไปอย่างอิสระมากขึ้น เดี๋ยวเราจะต่อยอดไอเดียจาก template หน้าเดียวออกไปเป็น Whiteboard นะคะ โดยการสรุปข้อมูลความรู้ทุกอย่างที่ได้จากคลิปนี้ค่ะ กลับมาที่ Mindmap หน้าเดียวของเรานะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะแปลง Mindmap ให้กลายไปเป็น Whiteboard วิธีการนะคะให้เรา duplicate ไฟล์ขึ้นมาอีกไฟล์หนึ่งนะคะ หรือว่าทำซ้ำคลิกเข้าไปที่จุดจุดๆ3จุดแล้วกดที่แปลงเป็น Whiteboard สิ่งที่เราเห็นก็คือมันจะเป็นกระดานอันกว้างใหญ่ไพศาลแบบไม่มี limit <laughs> ก็จะส่ง Mindmap หน้าเดียวของเราเนี่ยมาที่นี่แล้ว เราจะลบองค์ประกอบที่ไม่จำเป็นออกรวมถึง background นะคะ แต่ว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละคนนะคะ ที่จะสร้างสรรค์ขึ้นมาได้มากมายเลย หลังจากนั้นนะคะ Mindmap หน้าเดียวตัวนี้จะกลายเป็นเหมือน subset นะของ Mindmap ใหญ่ที่เรากำลังจะสร้างกัน ลองมาดูเครื่องมือที่เพิ่มเติมของ Whiteboard กัน ทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีแถบเครื่องมือพิเศษขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปากกานะที่เราสามารถที่จะวาด drawing ทุกอย่างได้เลย หรือแม้แต่สี่เหลี่ยมวงกลมลายเส้นนะคะ หรือในส่วนของ sticky note อันนี้จะคล้ายๆกับ post-it note เลย เวลาที่เราอยากจะ short note อะไรเป็นพิเศษนะคะ ก็ short note ได้ ข้อดีสำคัญก็คือใช้ในการ brainstorm กับผู้อื่นได้อีกด้วย แน่นอนว่าเราสามารถที่จะตั้งค่าเข้าไปได้ที่ Elgato นะคะคุณน้ำอาจจะตั้งค่าไว้ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเส้นวงกลมสี่เหลี่ยม หรือแม้แต่ sticky note เองเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะสร้างปุ่มขึ้นมาได้ บางทีเราใช้งานบ่อย ก็แค่คลิกแค่ปุ่มเดียว องค์ประกอบต่างๆ เหล่านี้ก็จะปรากฏขึ้นมาให้เราใช้งานได้แล้ว เราจะมาสร้าง mind map ใหญ่นะคะ ที่เชื่อมโยงเส้นที่มีความซับซ้อนได้มากขึ้นนะ เพื่อเป็นตัวอย่างสำหรับใครที่อยากจะวาด mind map ในโครงสร้างที่มันแบบใหญ่ขึ้น หรือว่าเนื้อหามีความซับซ้อนขึ้น ตามเทคนิคนะคะ ก็คือให้เริ่มจากศูนย์กลางก่อนเป็นหัวข้อสรุปสิ่งที่ได้จากคลิปวิดีโอนี้ เห็นไหมนอกจากเราจะได้รู้เทคนิคต่างๆ แล้วนะคะ ก็ยังมีสรุปให้ดูเป็น mind map ด้วยนะ หัวข้อตรงกลางก็อาจจะต้องใหญ่กว่าส่วนอื่นๆ ให้เขาเป็นแบบเหมือนแกนหลักนะ แกนหลักของ mind map เลย กิ่งหลักที่สำคัญที่เราได้เรียนรู้จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ มีอยู่ 3 เรื่องด้วยกันนั่นก็คือ ได้รู้ถึงพื้นฐานการสร้าง mind map การใช้งาน Canva นะคะ ซึ่งจะมีทั้ง Canva Template และ Canva Whiteboard ที่เรากำลังใช้กันอยู่ในตอนนี้ ข้อสุดท้ายนะคะคือการใช้งาน Elgato Stream Deck Neo นั้นเปลี่ยนสี นะเพื่อจัดกลุ่มของกิ่งหลักกิ่งย่อยนะคะของเนื้อหาเราก็สามารถที่จะแตกแขนงออกไปได้โดยใช้เส้นเพื่อเชื่อมโยงความสัมพันธ์กันนะคะหรือว่าประกอบด้วยโลโก้ไอคอนต่างๆเท่าที่จะเป็นไปได้นะเพื่อช่วยสร้างการจดจำให้กับเราได้อีกด้วยในส่วนของ Elgato นะคะการใช้งาน Elgato แน่นอนว่าสิ่งที่ได้รับจากคลิปนี้นั่นคือในเรื่องของประโยชน์แล้วก็เทคนิคคีย์ลัดต่างๆช่วยให้การทำงานลื่นไหลประหยัดเวลาพกพาง่ายนะคะเพราะว่าขนาดเท่าฝ่ามือเองนะยังติดตั้งง่ายอีกด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือใช้งานได้หลากหลายนะคะรวมถึงเทคนิคคีย์ลัดต่างๆซึ่งถ้าลงในรายละเอียดจริงๆนะคะก็ยังสามารถที่จะใส่คีย์ลัดต่างๆลงไปได้ด้วยนะว่าคีย์ลัดอะไรบ้างที่เราได้เรียนรู้กันแต่ว่าในที่นี้คุณน้ำจะทำให้เห็นไอเดียเบื้องต้นประมาณหนึ่งนะคะต่อไปนะคะอย่าลืมใส่รูปภาพหรือไอคอนที่เราจะใช้เพื่อสร้างการจดจำได้นะคะในที่นี้คุณน้ำก็จะใช้ Element หรือองค์ประกอบใน Canva เลยนะคะอันนี้มีให้เลือกเยอะมากเลยก็อาจจะเลือกเป็นสไตล์ Doodle หรือว่าสไตล์เส้นที่มันมีความคล้ายกันนะอย่างที่คุณน้ำแชร์ในเรื่องของเทคนิคการเลือกใช้องค์ประกอบที่มันมีความคล้ายคลึงกันเราก็จะได้ผังเบื้องต้นที่เราได้เรียนรู้กับการใช้งาน Elgato แล้วนะคะจัดผังอีกสักนิดนึงนะคะให้ดูง่ายๆหลังจากนั้นก็ขยับปรับตำแหน่งอีกสักนิดนึงนะคะที่สำคัญก็คือต้องเชื่อมโยงสัมพันธ์กันด้วยนะคะสรุปเนื้อหาในวิดีโอนี้น้ำก็จะใช้ลูกศรในการเชื่อมโยง3เรื่องที่ได้รับนะคะหรือว่ากิ่งหลัก3แกนนะคะที่เราได้รับจากคลิปวิดีโอนี้เชื่อแน่ว่าจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยนะคะสามารถจดจำและนำไปใช้ได้อย่างง่ายดายจุดเด่นสำคัญนะคะในการใช้งาน Mindmap นั่นก็คือเราสามารถที่จะเพิ่มอีเมลของเพื่อนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้ามา brainstorm กับเราได้หลังจากที่เรา add อีเมลแล้วนะคะให้เลือกว่าทุกคนสามารถแก้ไขได้เพื่อนๆก็ยังสามารถที่จะเข้ามาเพื่อเลือก sticky note นะคะในการแสดงความคิดเห็นนะซึ่งอันนี้คุณน้ำยกตัวอย่างให้ดูนะคะในการที่จะเลือก sticky note แล้วก็แสดงความคิดเห็นในจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นชอบการใช้งาน Elgato ค่ะอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมหรือแม้แต่การคอมเมนต์ไปยังเรื่องอื่นๆที่แบบตามหัวข้อหลังจากนั้นนะคะให้เราเลือก Post-it Note ทั้งหมดซึ่งเราสามารถที่จะล็อกในส่วนของ Mindmap ที่เราสร้างขึ้นมาไปได้นะคะเราจะเห็นเครื่องมือด้านบนนะคะเราสามารถที่จะใช้ AI ในการแบ่งประเภทของ Sticky Note ได้อีกด้วยลองคลิกแล้วก็ให้แบ่งประเภทตามหัวข้อดูนะคะ AI จะ generate หัวข้อขึ้นมาให้เราเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอันเนี้ยเขามองว่ามันเป็นข้อเสนอแนะElgato ใช้งานคีย์ลัดง่ายอยากให้นำเสนอเพิ่มนะคะหรืออันที่2เนี่ยจะเป็นความคิดเห็นเชิงบวกเห็นไหมเพราะว่าคุณน้ำลองแปะคำไปว่าชอบที่ใช้งานง่ายประหยัดเวลาดีพวกเนี้ยเขาจะตีเป็นความคิดเห็นเชิงบวกแล้วก็จะมีข้อสุดท้ายนะคะลองพิมพ์คำว่าอยากทราบราคานะคะเขาก็จะตีเป็นหัวข้อว่าคำถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ซึ่งเรายังสามารถที่จะจัดประเภทของ Sticky Note อื่นๆได้อีกด้วยนะคะใน Canva Whiteboard เนี่ยนะคะยังทำอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ว่าอันนี้ให้ทุกคนได้เห็นภาพรวมพื้นฐานของการใช้งานนะคะวิธีการเซฟนะคะเราสามารถที่จะเซฟทั้งหมดโดยการกดแชร์แล้วเลือก PNG หรือว่า PDF ก็ได้นะคะเลือกหน้าแล้วก็เซฟออกไปแต่ถ้าเกิดใคร อยากเลือกแค่บางส่วนแล้วก็ Export ออกไปก็ทำได้เช่นเดียวกัน Select แค่จุดที่เราเลือก หลังจากนั้นคลิกขวากดดาวน์โหลดรายการที่เลือก แล้วเลือกประเภทไฟล์นะคะ ในที่นี้คุณน้ำเลือกเป็น PNG นะคะ และไฟล์ที่ได้ก็จะเป็นไฟล์นี้เลยนะคะ ไฟล์ที่เรา select นั่นเอง สามารถที่จะเซฟเพื่อใช้ในการทบทวนหรือเรียนรู้เพิ่มเติม เราก็จะเห็นภาพรวมของ 3 หัวข้อหลักๆ ที่ได้เรียนรู้จากคลิปนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ คือทำให้ทุกคนได้เห็นภาพการใช้งาน Elgato Stream Deck Neo นะคะ ที่ช่วยเพิ่มความสะดวก แล้วก็ความลื่นไหลในการทำงาน ด้วยการคลิกปุ่มเดียว ซึ่ง Elgato Stream Deck Neo เนี่ยนะคะ สามารถใช้งานได้กับทุกๆโปรแกรมเลยนะคะ ที่ใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์นะ รวมถึงการสตรีมมิ่งนะคะ เพิ่มเทคนิคการไลฟ์ให้สนุกมากขึ้นเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายๆ เช่นเดียวกันนะคะ Mindmap ช่วยคิดให้ชัด Elgato ช่วยทำให้เร็ว ขอบคุณผลิตภัณฑ์จาก Elgato นะคะ ที่ช่วยสนับสนุนการเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ในคลิปนี้ด้วยนะคะ รวมถึงไมโครโฟนที่คุณน้ำใช้เสียงหวานๆในทุกๆคลิปนะคะ ก็มาจาก Elgato Wave Neo ถ้าเกิดใครสนใจผลิตภัณฑ์เดี๋ยวคุณน้ำจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะช่วยให้ทุกคนเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ แล้วก็ได้นำเทคนิคแล้วก็วิธีการสร้าง Mind Map ไปใช้ในการเรียนรู้หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานยิ่งขึ้น ถ้าเห็นว่าเทคนิคในคลิปนี้พอจะมีประโยชน์นะคะ คุณน้ำอยากจะขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมาด้วยนะคะ หรือสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ด้วยนะคะ ช่วงท้ายนะคะมาชมการตั้งค่าของ Elgato Stream Deck Neo กันค่ะ คุณน้ำจะเข้าไปที่ซอฟต์แวร์นะคะของ Elgato Stream Deck ใครที่เพิ่งซื้อ Elgato Stream Deck Neo เนี่ยมาใช้งานนะคะ สามารถที่จะชมคลิปย้อนหลังได้ทั้ง 2 คลิปเลยนะคะ เกี่ยวกับการตั้งค่าพื้นฐานต่างๆ อย่างละเอียด อันนี้คุณน้ำเคยตั้งค่าไว้แล้ว Elgato Stream Deck Neo เนี่ยมีทั้งหมด 8 ปุ่ม แต่ว่าสามารถตั้งค่าได้ถึง 10 หน้าด้วยกัน เราก็สามารถที่จะแบ่ง section การทำงานของปุ่มต่างๆ ได้เลย อย่างอันนี้คุณน้ำเคยตั้งค่านะคะ การเปิดปิดซอฟต์แวร์ต่างๆ ไว้แล้วนะคุณน้ำมีการเพิ่มในส่วนของ part การใช้งานนะคะ เพื่อออกแบบ Mind Map คุณน้ำก็จะเข้ามาที่หน้าที่ 8 เลยนะคะ จะตั้งค่าเครื่องมือหลักๆ ที่ใช้ในการออกแบบ Mind Map ซึ่งมันมีบางส่วนที่เคยตั้งค่าไว้อยู่แล้ว อย่างเช่น การจัดลำดับขององค์ประกอบ เราก็สามารถที่จะ Copy มาได้เลยนะ สมมุติคุณน้ำ Copy มาที่ part นี้ มีปุ่มที่ใช้งานบ่อยๆนะคะ อย่าง Copy Paste เนี่ย เดี๋ยวคุณน้ำจะตั้งขึ้นมาให้มันอยู่ในปุ่มเดียวเลย ให้เข้ามาที่ System นะคะ แล้วก็ Hotkey Switch สามารถที่จะตั้งค่าการใช้งาน 2 คำสั่งได้ภายในปุ่มเดียว คุณน้ำจะตั้งค่า Title นะ Copy Paste คำสั่งนะคะก็จะเป็น Command C Command V หรือ Ctrl C Ctrl V เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใส่คำสั่งเข้าไปได้เลยนะคะคุณน้ำจะกด Command ไว้นะคะ แล้วก็เลือก Command C นะคะ แล้วก็ Hotkey ที่ 2 เวลาเรากดครั้งที่ 2 ก็จะเป็น Command V ก็จะได้ปุ่ม Copy Paste แล้ว หลังจากนั้นนะคะก็จะเปลี่ยนไอคอนเอาเป็นสีเหลืองสดใสเลยแล้วกันนะคะน้ำจะใช้ปุ่มนี้แล้วกันนะ มีส่วนของคำสั่งในการสร้างลาย หรือว่าใช้คีย์ลัดในรูปตัว L เนี่ยเราก็จะลาก hotkey เข้ามาที่ปุ่มเลยนะคะ แล้วก็ใช้คำสั่ง line สามารถที่จะตั้งชื่อไอคอนไว้ได้ด้วย หลังจากนั้นกดเลือกเลยค่ะ นั่นก็คือคำสั่ง L และทุกปุ่มที่เหลือนะคะ ก็จะใช้การตั้งค่าเหมือนกันหมดเลยค่ะ โดยการเลือก hotkey ตั้งชื่อปุ่ม ใส่คีย์ลัด เปลี่ยนไอคอนไม่ว่าจะเป็นคีย์ลัดของวงกลม สี่เหลี่ยม Sticky Note หรือ Magic Write เราก็จะได้หน้าตาของปุ่มคีย์ลัด Elgato นะคะ ที่ใช้ในการสร้างไวท์บอร์ดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ามาเปลี่ยนไอเดียเป็นดีไซน์และเพิ่มมูลค่าแบรนด์ได้ด้วยงานออกแบบกันกับ DesignMeee ค่ะ